Machal Mahal วังร้างกลางป่า กับตำนานเจ้าหญิงองค์สุดท้ายของอาณาจักรอาวัต ที่สถานีรถไฟกลางกรุงนิวเดลีประเทศอินเดีย ในช่วงกลางทศวรรษที่ 1970 มีหญิงสูงวัยคนหนึ่งพร้อมลูกชายและลูกสาววัยประมาณ 20 ต้นๆ เดินทางมาที่สถานีรถไฟ เธอแนะนำตัวเองว่าเธอคือเจ้าหญิงวิลายัตมหานแห่งอาวัต เป็นทายาทของนาวับวาจิตอาลีชา กษัตริย์องค์สุดท้ายของอาณาจักรอาวัต หญิงสูงวัยคนนี้มีรูปร่างสูงใหญ่ ดวงตาและสีหน้าเคร่งขรึมดุดัน น่าเกรงขาม แต่งกายด้วยสารีผ้าไหมราคาแพง เธอและลูกมาพร้อมกับสุนัข 11 ตัว คนรับใช้ชาวเนปาลอีก 2-3 คน พรมเปอร์เซียหลายผืน ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัว เครื่องถ้วยชาม และของสะสมโบราณอีกจำนวนหนึ่ง เธอยืนยันที่จะเข้าพักที่ห้องรับรอง VIP 1 ของสถานีรถไฟที่พลุกพล่านที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ กลางกรุงเดลีเมืองหลวง เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลอินเดียคืนทรัพย์สินที่อังกฤษยึดไปจากครอบครัวของเธอ และจัดหาที่พักให้เธอให้เหมาะสมกับฐานันดรศักดิ์ของการเป็นทายาทกษัตริย์ ผู้ซึ่งถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรม จนทายาทต้องระเหเร่ร่อน ครอบครัวแตกสลาย เธอยืนยันจะไม่ไปไหนทั้งสิ้น จนกว่ารัฐบาลจะทำตามคำเรียกร้องเหล่านั้น เจ้าหญิงวิลายัตหรือที่เรียกว่าเบกุมวิลายัตในภาษาท้องถิ่น ลูกสาวเจ้าหญิงซากิน่า และลูกชายเจ้าชายไซรัส มีสีหน้าสงบนิ่งและเชื่อฟังผู้เป็นแม่อย่างเคร่งครัด ในตอนแรกไม่มีผู้ใดให้ความสนใจพวกเขามากนัก เนื่องจากสถานีรถไฟดังกล่าวพลุกพล่าน ผู้คนเดินทางสัญจรต่างรีบร้อนไม่มีเวลาสนใจกับสิ่งต่างๆรอบข้าง แต่ในระยะต่อมาคำบอกเล่าของผู้คนจากปากต่อปากได้กระจายไปทั่วเมืองหลวง และได้ดึงดูดสื่อมวลชนจำนวนมากเข้ามาทำข่าว ข่าวต่างๆที่นำเสนอออกไป ก็ได้ทำให้ฝูงชนหลั่งไหลมาที่สถานีรถไฟจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อชื่นชมบารมีของเจ้าหญิงแห่งแคว้นอาวัต ผู้คนต่างให้ความสนใจและสงสารในชะตากรรมของเจ้าหญิงและลูกๆ ที่ต้องตกระกำลำบากมาอาศัยที่สถานีรถไฟ แล้วอาณาจักรอาวัตตั้งอยู่ที่ไหน อาวัตเป็นดินแดนในทางตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดีย ในสมัยพุทธกาลดินแดนแถบนี้เรียกว่าอาณาจักรโกศล มีเมืองหลวงชื่ออโยธยา ต่อมาชาวมุสลิมจากเปอร์เซียรุกรานและยึดครองดินแดนแถบนี้ ตั้งอาณาจักรขึ้นใหม่ชื่อว่าอาณาจักรอาวัต ชาวมุสลิมทำการปกครองและสวามิภักดิ์ต่อราชวงศ์โมกุล ซึ่งราชวงศ์โมกุลนี้เป็นลูกหลานของเจงกิสข่านแห่งมองโกล โมกุลเข้ามายึดครองอินเดียในครั้งแรกในปี 1526 หรือเกือบ 500 ปีก่อน ราชวงศ์อาวัตนี้นับถือศาสนาอิสลามนิกายชีอะห์ เมืองหลวงและศูนย์กลางอาณาจักรอยู่ที่เมืองลักเนา ซึ่งปัจจุบันนี้ตั้งอยู่ในรัฐอุตตรประเทศทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอินเดีย ในปี 1856 หรือราว 165 ปีที่แล้ว อาวัตถูกอังกฤษผนวกเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งภายใต้การปกครองของอังกฤษ กษัตริย์อาวัตได้ถูกอังกฤษจับขังและเสียชีวิตขณะที่ถูกจองจำ ส่วนทายาทต้องหลบหนีเอาชีวิตรอด เบกุมวิลายัตได้นำเอากฎเกณฑ์ในวังมาใช้กับนักข่าวและกับคนรับใช้ของเธอที่สถานีรถไฟแห่งนี้ด้วย เธอไม่อนุญาตให้นักข่าวสอบถามเธอโดยตรง แต่ให้เขียนข้อความลงในสมุดแล้วนำไปวางบนพานให้คนรับใช้ของเธอ พวกเขาจะทำการอ่านให้เธอฟัง นักข่าวห้ามถ่ายภาพเธอก่อนได้รับอนุญาต ทุกครั้งที่มีการพูดคุยจะต้องเรียกคำนำหน้า ว่าเบกุมหรือเจ้าหญิง แม้กระทั่งลูกทั้งสองคนของเธอ ก็ต้องเรียกเธอเช่นนั้นด้วย คนรับใช้ต้องคลานเข่าและทำตามธรรมเนียมของชาววังอย่างเคร่งครัด ลูกๆทั้งสองของเธอห้ามพูดคุยกับคนทั่วไปโดยไม่ได้รับอนุญาต เนื่องจากสายเลือดกษัตริย์ย่อมไม่สามารถคบหาพูดคุยกับคนทั่วไป ไม่มีใครแม้แต่นายสถานีกล้ายุ่งเกี่ยวกับเธอ เนื่องจากคำขู่ที่ว่าถ้าไล่เธอออกจากสถานีแห่งนี้ เธอจะฆ่าตัวตายทันทีด้วยการดื่มพิษงู เป็นระยะเวลากว่า 10 ปีที่เธออาศัยที่สถานีรถไฟกรุงเดลี พร้อมทั้งยืนยันข้อเรียกร้องเดิมกับทางรัฐบาล ตลอดระยะเวลา 10 กว่าปีนั้นได้มีนักข่าวจำนวนมาก ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาสัมภาษณ์เธอและครอบครัว เพื่อเพิ่มแรงกดดันรัฐบาล เธอจึงเลือกที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาติเป็นส่วนใหญ่ นิตยสารต่างประเทศชื่อดังได้ลงข่าวพาดหัวว่า เจ้าหญิงแห่งอินเดียปกครองจากสถานีรถไฟ หลังจากนั้นมีคนจากทั่วโลกเขียนจดหมายมาแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และให้กำลังใจเธอในการเรียกร้องความเป็นธรรม เธอใช้ความพยายามกดดันรัฐบาลอยู่นาน ทั้งการใช้สื่อและใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือ ชาวเมืองลักเนาจำนวนมากที่นับถือศาสนาเดียวกับเธอ พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือโดยการใช้ความรุนแรงเพื่อกดดันรัฐบาล ในที่สุดความพยายามของเธอก็บรรลุผล รัฐบาลอินเดียเกรงว่า กระแสข่าวจากสื่อทั้งในและต่างประเทศ จะสร้างความไม่พอใจให้แก่ชาวมุสลิมนิกายชีอะห์ ทำให้ลุกฮือต่อต้านรัฐบาล และอาจทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในประเทศ ในช่วงที่อินเดียกำลังฟื้นตัวจากความยากลำบากต่างๆ หลังจากที่อยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษมานาน และอินเดียเองมีปัญหาภายในประเทศอีกมากที่ต้องรีบแก้ไข ทางรัฐบาลจึงได้จำยอมต่อข้อเรียกร้องของเธอ และเสนอทางเลือกให้เธอ2ทาง โดยทางเลือกที่1 รัฐบาลให้ที่พักอาศัยเป็นอพาร์ตเมนต์ขนาด4ห้องนอนในเมืองลักเนา เมืองหลวงเก่าของอาณาจักรอาวัต และเงินจำนวน 10,000 รูปี ซึ่งในขณะนั้นมีมูลค่าเท่ากับ 90,000 เหรียญสหรัฐ แม้จะดูเป็นเงินจำนวนไม่มากนัก แต่ก็น่าจะเพียงพอต่อการดำรงชีพ หรือทางเลือกที่2 ให้เธอเลือกอยู่อาศัยในสถานที่ประวัติศาสตร์ แต่ว่าเบกุมวิลายัตจะต้องปรับปรุงสถานที่เหล่านั้นเอง เธอได้ปฏิเสธอพาร์ตเมนต์4ห้องนอนนั้น โดยอ้างว่ามันเล็กเกินไปสำหรับครอบครัว และปฏิเสธเงินจำนวนดังกล่าวโดยให้เหตุผลว่ามันน้อยเกินไป เบกุมวิลายัตเลือก Machal Mahal วังร้างกลางป่าห่างไกลในบริเวณชานเมืองเดลี ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อเกือบ 600 ปีก่อน เพื่อใช้เป็นที่พักของกษัตริย์เวลาออกล่าสัตว์กลางป่า เนื่องจากเธอยืนยันกับทางรัฐบาลว่า ลูกของเธอไม่สามารถคบหาหรือพูดคุยกับคนธรรมดาได้ เมื่อย้ายออกจากสถานีรถไฟเดลี เข้ามาอาศัยที่ Machal Mahal แห่งนี้ ทั้งครอบครัวก็เริ่มมีพฤติกรรมที่ต่อต้านสังคมมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเริ่มเก็บตัวและไม่ยอมคบค้าสมาคมกับใครเลย ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวกลางป่า ในปราสาทเก่าที่มีแต่หลังคา ไม่มีทั้งประตูและหน้าต่าง ทุกด้านเปิดโล่ง ไม่มีทั้งไฟฟ้าและไม่มีน้ำประปา นานๆครั้งจะมีสำนักข่าวต่างประเทศเข้ามาขอสัมภาษณ์เรื่องราวชีวิตของพวกเขาไปตีพิมพ์บ้าง พวกเขาทำรั้วกั้นสูงกันคนบุกรุก และขึ้นป้ายเขียนว่า ใครก็ตามที่บุกรุกจะถูกยิงทันที ที่ Machal Mahal แห่งนี้ยังเต็มไปด้วยสุนัขอีกนับ10ตัว คอยสอดส่องดูแลผู้บุกรุก แต่ในระยะต่อมาสุนัขทั้ง 11 ตัวก็ทยอยตายไปเรื่อยๆ คนรับใช้ชาวเนปาลก็หนีหาย เหลือไว้เพียงแค่สมาชิกในครอบครัวจำนวน 3 คน คือเบกุมวิลายัต เจ้าหญิงซากิน่า และเจ้าชายไซรัสเท่านั้น เมื่อเวลาผ่านไป เรื่องราวของพวกเขาก็ค่อยๆเป็นที่ลืมเลือนของสังคม มาทราบภายหลังจากปากคำของเจ้าชายไซรัสว่า เบกุมวิลายัตได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อปี 1993 8 ปีหลังจากย้ายมาอยู่ที่ Machal Mahal เธอปลิดชีพตนเองด้วยการฆ่าตัวตาย โดยการดื่มเครื่องดื่มผสมเพชรซึ่งบดละเอียด หลายคนคาดว่าเบกุมวิลายัตน่าจะมีความเครียดและซึมเศร้า อันมาจากการมีชีวิตที่ยากลำบากกลางป่า และผิดหวังจากที่เธอคาดว่าจะได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติม แต่กลับไม่เป็นอย่างที่คิด ส่วนเจ้าหญิงซากิน่าเอง หลังจากที่แม่เสียชีวิตได้ไม่กี่ปี ก็ล้มป่วยและเสียชีวิตลงด้วย เหลือไว้แต่เจ้าชายไซรัสและสุนัขอีกเพียงไม่กี่ตัว ซึ่งเขาก็ยังคงใช้ชีวิตโดดเดี่ยวกลางป่า และยังคงตัดตัวเองออกจากโลกภายนอกเช่นเดิม มีเพียงนักข่าวต่างประเทศที่แวะเวียนมาบ้าง จากการสอบถามคนในละแวกนั้น นานๆครั้งจะเห็นไซรัสปั่นจักรยานออกไปซื้ออาหารมาให้สุนัข แต่ไม่เคยเห็นเขาซื้ออะไรให้กับตัวเองเลย เป็นเวลากว่า 40 ปีที่เจ้าชายไซรัสใช้ชีวิตอยู่กลางป่า ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา ไม่มีใครรู้ว่าเขากินอยู่อย่างไร จนกระทั่งเดือนกันยายน ปี 2017 เจ้าหน้าที่สถาบันวิจัยอวกาศแห่งอินเดีย ซึ่งมีสถานีตั้งอยู่ใกล้ๆ ได้แวะเข้าไปเยี่ยมเยียนไซรัส เนื่องจากไม่เห็นมาหลายวัน เมื่อไปถึงปรากฏว่า เจ้าชายได้เสียชีวิตไปเสียแล้วด้วยโรคไข้เลือดออก พบศพของเขานอนอยู่บนแคร่กลางห้อง ข้าวของเครื่องใช้เกลื่อนกลาด สภาพภายในห้องนั้นสกปรกเกินกว่าจะเป็นสถานที่อยู่อาศัยของคนทั่วไป เจ้าชายเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและสิ้นไร้ที่ Machal Mahal โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นที่นี่นำไปสู่การตั้งคำถามมากมาย อะไรทำให้เจ้าหญิงวิลายัตเลือกมาอาศัยที่นี่ ที่ซึ่งรกร้างห่างไกลจากผู้คน เลือกใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ตัดขาดการติดต่อกับคนภายนอก เหตุใดเธอจึงปฏิเสธที่จะไปอาศัยที่เมืองลักเนา ซึ่งเป็นเมืองที่เธอน่าจะมีเครือญาติหลงเหลืออยู่บ้าง เนื่องจากเป็นเมืองหลวงเก่าของอาณาจักรอาวัตกว่า 40 ปีพวกเขาใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างไร โดยไม่มีทั้งไฟฟ้าและน้ำประปา จากคำบอกเล่าของซากิน่า วิลายัตได้ติดต่อขอให้ทางรัฐบาล ส่งคนมาช่วยซ่อมแซมหลังคา เนื่องจากน้ำฝนรั่วเข้ามาภายในตัวอาคาร และขอไฟฟ้าจากรัฐบาลเป็นจำนวนหลายครั้งแต่ได้รับการปฏิเสธ อะไรคือสาเหตุให้รัฐบาลปฏิเสธสิ่งที่ถือว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานเช่นนี้ หลังจากเจ้าชายไซรัสเสียชีวิตลงในปี 2017 นิตยสารชื่อดังของอเมริการายหนึ่ง ได้ตีพิมพ์เรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าชายไซรัสและครอบครัว ชื่อว่า The Jungle Prince of Delhi ในรายละเอียดได้มีการสืบค้นหาความจริง ว่าวิลายัตเป็นทายาทที่สืบทอดสายเลือดโดยตรงจากนาวับวาจิตอาลีชา กษัตริย์องค์สุดท้ายตามที่กล่าวอ้างหรือไม่ ข้อเท็จจริงที่ปรากฏได้สร้างความประหลาดใจให้แก่สาธารณชนเป็นอย่างมาก เนื่องจากแท้จริงแล้ว เบกุมวิลายัตเป็นเพียงหญิงม่ายธรรมดาคนหนึ่งที่มีปัญหาทางจิต พวกเขาได้ใช้ความพยายามอย่างสูงในการสร้างตัวตนขึ้นใหม่ และปกปิดความจริง เป็นเวลากว่า 70 ปี ผ่าน 3 ชั่วอายุคน จากการสืบค้นของนักข่าวเป็นเวลาหลายปีทำให้ทราบว่า แท้จริงแล้วเบกุมวิลายัตคือวิลายัตมาลิก เกิดในช่วงปี 1930 ในช่วงนั้นอินเดียและปากีสถานยังคงอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ และยังคงรวมเป็นประเทศเดียวกัน วิลายัตเป็นภรรยาคนที่สองของอินายาตุลเลาะห์บัต ซึ่งเป็นนายทะเบียนของมหาวิทยาลัยลักเนา เขาเป็นชาวมุสลิมคนแรกที่ได้รับตำแหน่งระดับสูงอันทรงเกียรตินี้ ทั้งคู่มีลูกด้วยกันทั้งหมด 6 คน ชีวิตที่เพียบพร้อมสุขสบายของครอบครัว ต้องมาเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในระยะต่อมา เมื่อมีสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นในช่วงที่มีการแบ่งแยกประเทศ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง อินเดียได้รับเอกราชจากอังกฤษ ต่อมาในปี 1947 มีการแบ่งแยกดินแดนเกิดขึ้น เนื่องจากชาวมุสลิมในอินเดียต้องการแยกดินแดนออกไปปกครองตนเอง จึงก่อตั้งสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานขึ้น มีการขีดเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างกัน ทำให้มีผู้อพยพชาวฮินดูจากปากีสถานข้ามฟากมาอินเดีย และชาวมุสลิมจากอินเดียข้ามไปปากีสถานจำนวนมาก มีการจลาจลฆ่ากันตายของทั้งสองฝ่าย ส่วนที่เหลืออยู่ก็มีแต่ความหวาดระแวงซึ่งกันและกัน มีการพลัดพรากจากถิ่นฐานญาติมิตร สมบัติมีเพียงแค่ติดตัว เหตุการณ์ครั้งนั้นส่งผลกระทบต่อคนทั้งประเทศอย่างใหญ่หลวง คาดว่ามีผู้เสียชีวิตจากทั้งสองฝ่าย ราว 1-2 ล้านคน และมีผู้อพยพลี้ภัยราว 15 ล้านคน วิลายัตกับอินายาตุลเลาะห์เองก็ประสบชะตากรรมเดียวกันกับคนจำนวนมากเหล่านั้น พวกเขาต้องระเหเร่ร่อนจากเมืองลักเนาของอินเดียไปอยู่ที่การาจีปากีสถาน โดยสามีของวิลายัตได้รับตำแหน่งใหม่ที่องค์การการบิน ส่วนเธอเองก็เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองฝีปากกล้า เมื่อสามีของเธอเสียชีวิตลงในอีกไม่กี่ปีต่อมา ก็ได้ทำให้ลูกๆทุกคนอยู่ภายใต้ชะตากรรมที่กำหนดโดยผู้เป็นแม่ วิลายัตเริ่มมีพฤติกรรมที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และเป็นผู้สนับสนุนให้แคชเมียร์แยกตัวออกจากอินเดีย เธอมักจะเสนอข้อเรียกร้องกับรัฐบาลปากีสถานอยู่เสมอ ด้วยความฝีปากกล้าจึงได้ปะทะคารมกับประธานาธิบดีของปากีสถานอย่างรุนแรง จนถูกจับและส่งตัวไปบำบัดที่โรงพยาบาลจิตเวชแห่งหนึ่ง เป็นเวลากว่า 6 เดือน เมื่อออกจากโรงพยาบาลแล้ว เธอได้ขอลี้ภัยการเมืองมายังอินเดียในปี 1962 พร้อมกับลูกๆ โดยรัฐบาลอินเดียได้ให้สิทธิ์ในการพำนักแก่เธอและลูกๆเป็นรายปี ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเธอ เธอเดินทางมายังอินเดียโดยทางเรือ ตั้งรกรากที่บ้านเกิดของเธอในรัฐแคชเมียร์ โดยเพื่อนผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีของรัฐแคชเมียร์ ได้ให้ความช่วยเหลือเธอและครอบครัวอย่างเต็มที่ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เมื่อเขาเสียชีวิตลง ชีวิตของวิลายัตกับลูกๆ ก็หมดที่พึ่งพิงอีกครั้ง ในช่วงนี้เองที่เธอเริ่มกล่าวอ้างว่าเป็นทายาทของราชวงศ์อาวัตและเริ่มได้รับความเห็นอกเห็นใจจากคนท้องถิ่น เพื่อให้การเรียกร้องบรรลุผล เธอและลูกจึงเดินทางมาที่สถานีรถไฟกรุงเดลี และเริ่มดำเนินการเรียกร้องค่าชดเชยต่างๆ จากทางรัฐบาลกลางอินเดีย เป็นไปได้หรือไม่ว่า รัฐบาลอินเดียรู้ทันแผนการของเธอ และจับตาดูพฤติกรรมของเธอมาโดยตลอด จากอดีตที่เธอเคยสนับสนุนให้แคชเมียร์แยกตัวออกจากอินเดีย ถือว่าเป็นเรื่องที่รัฐบาลอินเดียยอมรับไม่ได้ และการเรียกร้องผ่านสื่อของเธอ ก็ได้สร้างความไม่พอใจให้แก่รัฐบาลเป็นอย่างมาก เพราะเธอปลุกเร้าอารมณ์ของคนที่เป็นชาวมุสลิม ให้พร้อมที่จะก่อความรุนแรงเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับเธอ ทางรัฐบาลเองพยายามทำตามข้อเรียกร้องของเธอเต็มที่เช่นกัน เช่นเสนอที่อยู่อาศัยในเมืองให้ แต่เธอก็ปฏิเสธ เป็นไปได้หรือไม่ว่าการที่วิลายัตเลือกปราสาทร้างกลางป่า เพราะเธอต้องการหลบหนีจากการถูกขุดคุ้ยและตรวจสอบจากทายาทที่แท้จริงของนาวับที่ยังคงหลงเหลืออยู่ที่เมืองลักเนา หรือเธอวางแผนว่าหลังจากย้ายมาอาศัยที่ Machal Mahal วังร้างกลางป่าแล้ว ค่อยเพิ่มข้อเรียกร้องขึ้นเรื่อยๆ แต่ในที่สุดเมื่อข้อเรียกร้องไม่เป็นผล เธอถูกลืมเลือน จึงตัดสินใจปลิดชีพเพื่อเก็บความลับนั้นไว้กับเธอตลอดกาล ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอและลูกๆ ก็เป็นเรื่องเศร้าสะเทือนใจที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น การเสียชีวิตของเจ้าชายไซรัสได้ปิดตำนานเจ้าหญิงกำมะลอแห่งอินเดีย ซึ่งเป็นที่สนใจจากคนทั่วโลกไปตลอดกาล